สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับ วันนี้นะครับเรนอาจจะมาพูดถึงซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ episode ที่สามนั่นเองคือจะบอกว่า episode นี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับมีหลายอย่างเหมือนกันที่เรนอ่ะเฮ้ยอยากจะมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันเนาะเพราะว่า episode นี้เนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่นั่นเอง หลังจากที่เราอ่ะดู episode ที่สามไปเนาะเรนเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะจะสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยลักษณะการถ่ายหรือการวางมุมแสงเงาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันหรือพอการวางมุมกล้องให้แสงเงามุมสว่างและมืดจะเปรียบเสมือนพระอาทิตย์กับพระจันทร์โอเอ๋วคือพระอาทิตย์เต๋คือพระจันทร์พระจันทร์แม้อยู่กับพระอาทิตย์ตลอดบนท้องฟ้าแต่คุณจะไม่เห็นพระอาทิตย์เด่นจนกว่าพระอาทิตย์จะลาลับท้องฟ้าไป เพราะเราจะเห็นได้จากหลายฉากที่แสงเงามุมสว่างฉายออกมาจากตัวโอเอ๋วเสมอส่วนเต๋จะได้มุมมืดติดเงาแทน โดยเฉพาะฉากศาลเจ้าคือโอเอ๋วขอพรโชคชะตาถ้าสำเร็จเขาจะมาแก้บนโดยวิ่งไปให้ทันพระอาทิตย์ตกดินแต่ถ้าไม่ทันก็จะวิ่งใหม่ซึ่งการวิ่งไปให้ทันพระอาทิตย์ตกอาจจะหมายถึงการหายไปของพระอาทิตย์แล้วปล่อยพระจันทร์สว่างพอพระจันทร์ไม่มีแสงในตัวเองซึ่งตรงกันข้ามกับพระอาทิตย์ ตราบใดที่พระจันทร์ไม่ยอมรับพระอาทิตย์สักทีพระจันทร์ก็ยังคงไม่ส่องสว่างเพราะไม่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ หากพวกเขาเกิดมาเพื่อคู่กันตอนจบเต๋และโอเอ๋วจะมีแสงสว่างส่องถึงกันทั้งคู่เพราะพวกเขาต่างเติมเต็มซึ่งกันและกัน ซึ่ง episode ที่สามนี้นะครับเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมีหลากหลายอารมณ์เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นความน่ารักความฟินต่างๆนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีความวุ่นวายใจความไม่ชัดเจนความหวั่นไหวต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแต่รู้สึกว่าเฮ้ยทำออกมาได้ดีนะเราดูเรายังแบบประทับใจเลยว่าเฮ้ยพวกเขาเนี่ยรู้สึกต่อกันจริงๆแล้วก็หวั่นไหวต่อกันจริงๆนะครับซึ่ง episode ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องคอยลุ้นแล้วก็คอยเชียร์ไปกับพวกเขาด้วยเนาะในซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับหวังว่าทุกคนน่ะจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เลนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เลนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย